โรงเรียนเมืองยาววิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 1 โรงเรียนเมืองยาววิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 132 หมู่ 11 ตำบลเมืองยาว อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง บริหารงานโดยนายอนันต์ เงาเดช ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองยาววิทยา ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนเมืองยาววิทยาเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 162 คน ผลการดำเนินงาน ประเด็นที่ 1 การสร้างภูมิคุ้มกันและส่งเสริมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 กิจกรรมที่ 1 ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด โรงเรียนเมืองยาววิทยาได้จัดกิจกรรมการอบรมตามหลักสูตรลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ประจำปีการศึกษา 2566 ขึ้น ในวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ซึ่งทางโรงเรียนเมืองยาววิทยาได้เห็นความสำคัญของการขับเคลื่อนนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อป้องกันเด็กและเยาวชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และตกเป็นเหยื่อของการค้ายาเสพติด โดยมีรายละเอียดโครงการดังนี้ ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. มีการประชุมเพื่อปรึกษาคณะครูในรายละเอียดของกิจกรรมและขอบเขตการดำเนินโครงการตามหลักสูตรลูกเสือต้านภัยยาเสพติด 2. การดำเนินการจัดอบรมตามโครงการลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ประจำปีการศึกษา 2566 มีการเดินรณรงค์การต่อต้านยาเสพติด ร่วมกับโครงการโรงเรียนสีขาวภายในชุมชนของโรงเรียน และได้เชิญวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้ในเรื่องโทษของยาเสพติด และโทษทางกฎหมายของการใช้ยาเสพติด 3. มีกิจกรรมการเข้าฐานการเรียนรู้แบ่งออกเป็น 4 ฐานการเรียนรู้ ฐานที่ 1 ลูกเสือกับการเรียนรู้เรื่องประเภทของยาเสพติด เป็นฐานที่ให้ความรู้เกี่ยวกับประเภทของยาเสพติด ที่แบ่งตามการออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท รูปแบบในการให้ความรู้ของวิทยากรคือ การบรรยายความรู้เกี่ยวกับประเภทของยาเสพติด ที่แบ่งตามการออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท พร้อมกับบอกชื่อชนิดของยาเสพติดและโทษทางร่างกายที่ได้รับ ฐานที่ 2 ลูกเสือกับทักษะชีวิต การป้องกันยาเสพติด และโทษของการเล่นพนันออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ เป็นฐานที่เรียนรู้ถึงองค์ประกอบทักษะชีวิตเพื่อการป้องกันภัยยาเสพติด และทักษะการปฏิเสธเมื่อถูกชักชวนไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เพื่อให้นักเรียนมีทักษะการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่คับขัน และเรียนรู้ถึงเรื่องโทษของการเล่นพนันออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ รูปแบบในการจัดกิจกรรมคือ การบรรยาย การยกตัวอย่างเป็นกรณีศึกษา มีการถามตอบระหว่างวิทยากรกับนักเรียน และให้นักเรียนสรุปผลงานออกมาในรูปแบบแผนผังความคิด ฐานที่ 3 ลูกเสือกับการเรียนรู้เรื่องอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าและการใช้กัญชา เนื้อหาในฐานนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวนักเรียนมากๆในตอนนี้ ซึ่งการใช้บุหรี่ไฟฟ้าถือว่าเป็นที่แพร่หลายในปัจจุบันของวัยรุ่น สามารถหาซื้อได้ง่าย มีโทษทางกฎหมาย และในฐานนี้ยังให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของการใช้กัญชาในทางที่ผิด ซึ่งตอนนี้ถือว่ากัญชาเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียนอย่างมาก สามารถเข้าถึงได้ง่าย ถ้านำมาใช้ในทางที่ผิดก็จะมีโทษต่อร่างกายได้ รูปแบบในการจัดกิจกรรมคือ การบรรยาย อธิบาย มีสื่อให้นักเรียนเรียนรู้ ให้สรุปเป็นผลงานและออกมานำเสนอ ฐานที่ 4 ลูกเสือกับการจัดการอารมณ์และความเครียด ให้ความรู้เกี่ยวกับทักษะการจัดการกับอารมณ์และความเครียดในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ทางบวก อารมณ์ทางลบ และลักษณะพฤติกรรมที่แสดงออกตามอารมณ์ในรูปแบบต่างๆ และการใช้วิธีที่เหมาะสมในการจัดการกับอารมณ์ทางลบ และความเครียดที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขได้ รูปแบบในกิจกรรมคือ การบรรยาย การอธิบาย การใช้บทบาทสมมุติ มีการใช้สื่อและเล่นเกม เพื่อให้นักเรียนสนุกสนานพร้อมกับให้ความรู้ กิจกรรมที่ 3 โครงการเพื่อนที่ปรึกษา Youth Counselor กิจกรรมเพื่อนที่ปรึกษาเป็นกิจกรรมที่ช่วยป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ทางโรงเรียนเมืองยาววิทยาได้รับนโยบายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 1 เข้าอบรมโครงการนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาหรือ YC ในหัวข้อเทคนิคการให้คำปรึกษา ทางโรงเรียนเมืองยาววิทยาจึงได้เริ่มดำเนินกิจกรรมเพื่อนที่ปรึกษานำความรู้และนโยบายที่ได้มาขยายผลต่อในโรงเรียน โดยประธานสภานักเรียนนำเข้าที่ประชุม แล้วจัดสรรหาคณะกรรมการดำเนินงาน ออกคำสั่งการดำเนินกิจกรรมระดับโรงเรียน จากนั้นมีการประชุมชี้แจงวัตถุประสงค์ ความสำคัญ ขอบเขตของกิจกรรม เริ่มดำเนินกิจกรรมโดยมีครูที่ปรึกษาของกิจกรรมคอยช่วยเหลือและให้คำปรึกษา กิจกรรมที่ 4 การนิเทศ ติดตามและการดำเนินงาน ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนเมืองยาววิทยามีการดำเนินการนิเทศ ติดตาม การดำเนินงานเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ดังนี้ 1. กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ซึ่งมีการนิเทศ ติดตาม เฉพาะการดำเนินงานการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด แบบในเชิงประจักษ์ 2. งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา ซึ่งมีการนิเทศติดตามเฉพาะการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในเชิงประจักษ์คือ การคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล การเยี่ยมบ้านนักเรียน และในรูปแบบออนไลน์คือในระบบนิสป้าและคาทัส กิจกรรมที่ 9 โครงการหรือกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาที่สถานศึกษาเป็นผู้ดำเนินการ โครงการโรงเรียนสีขาว จำนวนนักเรียนกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด 162 คน ซึ่งเป็นโครงการที่ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสารเสพติด ตระหนักถึงโทษของยาเสพติด ซึ่งทางโรงเรียนเมืองยาววิทยาเป็นสถานศึกษาที่ปลอดจากปัญหายาเสพติด และนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข กิจกรรมที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 26 มิถุนายน โดยมีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ คณะครูมีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือในการจัดรูปแบบกิจกรรม มีการประชาสัมพันธ์โครงการโรงเรียนสีขาว และมีการจัดประกวดผลงานการต่อต้านยาเสพติดภายในชั้นเรียน การให้ความรู้เรื่องยาเสพติดและวันต่อต้านยาเสพติดโลกบริเวณหน้าเสาธง และยังมีการเดินรณรงค์ต่อต้านการใช้ยาเสพติดในชุมชน ประเด็นที่ 2 การดำเนินการคัดกรอง ดูแลช่วยเหลือ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนักเรียนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ข้อมูลทั่วไปจากการรายงานของโรงเรียนเมืองยาววิทยาในระบบสารสนเทศยาเสพติดจังหวัด ทางโรงเรียนเมืองยาววิทยาไม่พบนักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ข้อมูลทั่วไปจากการรายงานของโรงเรียนเมืองยาววิทยา ในระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา โรงเรียนเมืองยาววิทยายังไม่พบนักเรียนที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด